สวัสดีค่ะ ชื่อแอลสุดาพรทองฉิมนะคะ ก็วันนี้นะคะมีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพคือท้องผูกนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ คือเขาเรียกว่าอะไร ท้องผูกรุนแรงถึงขนาดเป็นริดสีดวงเลยนะริดสีดวงนี่คือแบบ เวลาเราถ่ายนี่คือจะมีติ่งเนื้อยื่นออกมาเลยนะคะ บางครั้งก็อักเสบ มีเลือดออกด้วยนะคะ ซึ่ง พอดีได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ไฟโตวี่ลิฟนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมเนี่ย 26 ชนิดเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ เกรดพรีเมียมมากๆนะคะ ก็จากการที่ท้องผูกนะคะ 2-3 วันถ่ายครั้งหนึ่งก็คือจะอึดอัดในท้องนะคะ ไม่สบายตัวนะคะ ก็หลังจากได้ทานไฟโตวี่ลิฟไปนะคะ ประมาณ 8 ชั่วโมงเช้ามาตี 4 ตี 5 นี่ปลุกทันทีเลยนะคะ ปลุกอัตโนมัติเลยนะคะ สำหรับคนที่เป็น ท้องผูกนะ ก็คือไม่อยากให้ปล่อยไว้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือมะเร็งลำไส้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ ว่าเราสะสมสารพิษไว้เยอะ ของเน่าของเสียในลำไส้เยอะนะคะ คุณหมอพรทิพย์เคย ผ่าตัดนะคะ ตอนนั้นมีข่าวออกมาคือ ผ่าตัดนี่คือ มี อุจจาระตกค้างในลำไส้นะ เป็น 10 กิโลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราทานของเข้าไปเนี่ย จริงๆเนี่ย เวลาขับถ่ายควรเป็นตี 5ถึง 7 โมงเช้า ถ้าเราไม่ถ่ายเนี่ย ก็คือจะมีอาการมึนๆ งงๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร น้ำขี้ไปเลี้ยงสมองนะคะ ไม่สดชื่นเนาะ วิธีชงง่ายๆเลยกับน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวชงให้ทานนะ ทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เด็กที่ไม่กินผักนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ ของเราเป็นของคุณหมอนะคะ ปลอดภัยแล้วก็เห็นผลไว เพราะว่าใช้นวัตกรรมนะคะ คำว่านวัตกรรมก็คือเรียกว่าล้ำกว่าเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ เห็นผลภายใน 8-12 ชั่วโมงจะ เวลาถ่ายออกมาแบบจะโล่งเบาสบายตัวมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบสายปิ้งย่างก็แนะนำให้ทำดีท็อกหรือว่าสายดื่มนะคะ สายดื่มก็แนะนำให้ทำดีท็อกด้วยนะคะ หรือว่ากินยาอยู่เป็นประจำนะคะ ก็ควรจะทำดีท็อกเหมือนกันนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ ก็คือชงกับน้ำเย็นๆแล้วทานก่อนนอนต้องทานเลย เพราะว่าตั้งทิ้งไว้แล้วจะเป็นวุ้นทานยากนะคะ พรุ่งนี้ก็นับไปจาก นี่ก็คือ 8 ชั่วโมงนะ แบบ คือเราจะถ่ายแบบง่ายมาก โล่งเบาสบายตัวนะคะ จากที่แบบนั่งห้องน้ำนานๆ นั่งทีเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ย ทรมานมาก จะถ่ายก็ไม่ถ่ายนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ มีพวกบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยแล้ว เห็ดหลินจือโสมอะไรก็มีนะคะ ก็คือ เน้นเรื่องสุขภาพล้วนๆนะคะ 1กล่องนะมีเนี่ยทั้งหมด 15 ซองนะคะ ก็คุ้มมากๆข้างกล่องก็คือราคา 1,390 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นสมาชิกก็ได้ราคาพิเศษกว่านี้ใครอยากได้ราคาพิเศษก็ทักทายสอบถามมาได้นะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าท้องผูกเราเสี่ยงกับมะเร็งลำไส้แน่นอนนะคะ แล้วก็คนที่มีกลิ่นตัวกลิ่นปากแนะนำเลยให้ทำดีท็อกนะคะ แล้วคุณจะได้สุขภาพดีๆกลับมานะคะ อย่าปล่อยให้ท้องผูกเรื้อรัง เพราะว่าริดสีดวง พอริดสีดวงเสร็จปุ๊บ มะเร็งตามมาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองง่ายๆด้วยไฟโตวี่ลิฟค่ะ